มันมีพวกไอ้ เทพ
โอ้ยเหี้ยบนหลังคาบ้านสองเต็มเลยไอ้สัตว์
อยู่ดี
มันมีลูกเทพอยู่ประมาณตัวสองตัวตรงที่กูเดินไปหน้าเขา
เห็นแต่มันไม่ได้
เจ็บปวดปวด
รู้แต่มันทำไม่ได้
แต่มันทำไม่ได้
มันประกวดเดอะไวท์กันวะ
เพลงเพราะเพื่อนเลย
โอ้ย
มันร้องเพลงอะไร
ขอผมหน่อยก็ได้
รู้แต่เธอทำไม่ได้เหี้ยอะไรไม่รู้แม่ง
ผมอ่ะ
บนตำรวจเหงา
ตำรวจเหงาอะไรอ่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวผมแทงให้เอาปะเดี๋ยวผมแทงให้
มาดิไอ้ตัวแทงว่ะ
มาเด้ไอ้เหี้ยมาเด้ไหนตำรวจอยู่ไหนไอ้สัตว์ตำรวจอยู่ไหนมา
อยู่บนตำรวจอยู่บนตำรวจชื่อ CANNY
ไอ้เหี้ยแม่งเห็นกูไอ้สัตว์
โฮป CANNY โฮป
อยู่หลัง
ไอ้เหี้ยแม่งมีลูกเทพไอ้สัตว์
เออ
โอ้โหมีลูกเทพนี่หว่า
หลบหลังผมหลบหลัง
เฮ้ยตัวจริงด้วยว่ะโฮป FC แล้วผม FC เลยอ่ะ
เอาไม่ตามผมมา
โอ้ไอ้เหี้ยไม่ยิงมึงมันจะยิงกูอะดิ
เดี๋ยวผมไปดูให้แล้วกันไปดูให้
เออบอก
แคนสีเขียวพารากอนโอ้โห FC เลยผม FC เลย
กูงงแล้วเนี่ยตัวไหนลูกเทพตัวไหนไม่ใช่ลูกเทพวะไอ้เหี้ย
มามอบแล้วช้
ตีเพื่อนผมได้ปะเพื่อนผมมาคนเดียวอ่ะ
เลขไหนครับเลขไหนเดี๋ยวผมตีให้
ฮะ
เลขอะไร
เนี่ยไอเนี่ยทาขยะนี่ช่วยตี
อะไรนะอะไรขยะนะฮัลโหล
ขยะที่ไหนอ่ะทาขยะ
อ๋อโทษ
ขยะ
หลังคาตำรวจมีตัวนึงเพื่อน
ว้า very good
อะไร
หลังคาตำรวจมีตัวนึงเว้ยเฮ้ยเพื่อนอะไรเพื่อน เฮ้ยแกน้องอ๋อแค่นี้ hello hello แค่นี้ ตำรวจไปบ้านแดงหนึ่งแล้ว CANNY
ตรงไหน CANNY ครับ
นี่ไงหลังคาตำรวจเนี่ยนี่เขาต่อยผมอยู่ในแคนฮอปเนี่ยแคนฮอปเนี่ย
ไอ้สัตว์ พกลูกเทพ
เอ้ยยิงอย่ายิงอย่ายิงยิงผมดีกว่ายิงเพื่อนผมมายิงผมดีกว่า
เฮ้ยเดินทั่วไม่ได้ เดินดู
สุดยอด
อย่ายิงเพื่อนผมอย่ายิงเพื่อนผม
อ้าว
CANNY
ยาหมดแล้ว
อ๋อ
มอบตัวครับมอบ
อะไรนะ
มอบตัว
มึงตาย
มอบตัวแล้วที่
ทิ้งปืนดีกว่านี่ผมว่าทิ้งปืนดีกว่า
เป็นคนเสพเป็น
บอกมึงทิ้ง
แคนโฮเคยทิ้งปืนให้ใครว่า ใช่ปะวะ
เอ้าเฮ้ยเพื่อนไปแล้ว
CANNY กูโดนถาโถม
เดี๋ยวผมดูให้
มาโมเกะตาย
แคน
กูมาแล้วแชมป์
โหไม่เคยแพ้ใครว่า
กูให้ผีตบตายก็ได้
เฮ้ยโดนผีตบตายแล้วแกผีตบตาย
กูให้ผีตบตายแล้วไอ้เหี้ยไม่มียาไอ้สัตว์
อ๋อ
เอาปืนมาไหมเนี่ย
ไม่มีเจอกันในเมืองอย่าฆ่ากันเลยเดี๋ยวผมไปทางนู้นแยกทางกันอุ้ยขวามีแคนนี่
มึงถามเขาดิ
ขวามีนู่นน่ะ
ทำไมต้องพกลูกเทพ
พิซซ่ามาพิซซ่ามา
แทงให้หน่อยดิแทงให้หน่อย
โน่นขวามาแล้วแทงบ้าเลยแทงไม่ได้ไม่ใช่ไอ้บ้านะไอ้บ้าแทงได้ไงก็ไม่รู้ หน้าขวามือเนี่ยเต็มเลยเนี่ย วิ่งเลยวิ่งเข้าโอ้โห จบ ครับขวาพิซซ่าตัวผู้ชาย
อ้าวกูค้าง send report
แชมป์ไปเร็ว
เดี๋ยวนี่
หวยลูกเทพมันยังอยู่อ่ะไอสัตว์
เก็บของก่อน เพื่อนให้อยู่เลยเพื่อน
เข้าทางตึกส้มไหมวะ
กูให้เพื่อนมาเก็บของเนี่ยไม่เห็นนะเนี่ย
ตึกส้มมีตัว ดัก ยิงกันเอง ไปทางไหนดีวะ
อ้าว
เหี้ยทำไมมึงต้องลุม CANNY กูอะ
ไม่ใช่ CANNY แคนแดงแคนแดง
โอ้ยหลบมา
เอาอ่ะ เฮ้ยเพื่อน
ไอ้สัตว์ มึงจะไปยิงลูกเทพทำไม
CANNY ถล่มแม่งเลย
สัตว์บังกูลูกเทพบัง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปดูให้ครับ
เทพ
ห้องน้ำตำรวจห้องน้ำตำรวจ
ตึกส้มตึกส้มไปดูตึกส้มมา ตามผมมาตามผมมานี่มายืนเก็บของหลังผมมา
เฮ้ย CANNY ปะเนี่ย
ไม่ ไปตรง ไป
CANNY ระวังตำรวจเยอะมากเลย
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยว
ไม่ได้เป็นตำรวจครับผมเป็น
ไปดูให้
นี่ CANNY ครับระวังนะ
ดูให้เฉย
ฮัลโหลพี่แชมป์ พี่แชมป์ครับ
คนชื่อ CANNY เขาแชมป์หรอ
กูพูด
หรือว่ายังไง
ไอ้หนึ่งไอทีอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กูพูดแม่งรู้จุดกูแน่
หนึ่งไอทีอยู่นี่
อยู่ไหน
ห้องน้ำตำรวจตัวหนึ่งนะ
นี่ไงต้นไม้เห็นมันต้นไม้
สองไอสัตว์
ตายไปตัว
SP เหรอ
เออแค่หนึ่งไอที
อ๋อแค่นี้
ซีโร่เนี่ยซีโร่เนี่ย
กูได้มาไปเลยนะ
เนี่ยเห็นไหม
เออเหลือห้องน้ำ
เงียบดีเลย
ตรงห้องน้ำเลยเหลือตัวเดียว
ข้างในข้างนอก
ข้างนอกข้างนอก
เฮ้ยนายเรียกใครชื่อแชมป์อ่ะ
เออ
มันยิงกูแล้ว
ชื่อ CANNY ครับผม
ล็อกให้หน่อย
พี่แชมป์ครับผมพี่แชมป์
อ๋อ
กูโดนเคาะกูโดนเคาะ มึงตายเหรอเฟิร์ส
ฮัลโหลเพื่อนไปด้วยดิเพื่อน
ตายตาย
พูดพร้อมกันว่า
ไอ้เหี้ย ไม่ได้เหี้ยแม่งหน้ามืดเลยแบบวิ่งไม่ได้
ลูกเทพนี่ตัวกี่บาทเนี่ย
พี่แชมป์อยู่ไหนพี่
อยู่ตำรวจอยู่ตำรวจโดนลุมกระทืบมาแจ้งตำรวจอยู่
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่เอง
ผมอยากช่วยด้วย
นานๆที
ยอดเลย
มาช่วยแล้ว
ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
น่ารัก
ผม บักคุณธรรมจากบักคุณธรรมปะ
โอ้โห
แม่งแรง
ยอด
มีลูกเทพ
หน้าถ่ายคลิปสัตว์เสริมจริง
เทพ
เขามาคนเดียวอ่ะไปลุมเขาเดี๋ยวผมเป็นบังเกอร์เทพทูให้
กูโดนต้นไม้
รู้ตาย
เหลือโมโมเกะตัวเดียว
โอ้เข้าไปทีละคนเด็เขามาคนเดียวเข้าไปทีละคนเด็
ไม่ทำไมแหละ
แล้วเขายิงเจ็บ
แชมป์เข้าไปก่อนพี่เดี๋ยวให้พี่
เอ้ย ลูกเทพมันพ่อกูแล้วเว้ยมาบอกลูก
ไอพี่
ตาเอ๋
มีคนหนึ่งพี่แชมป์ตรงนี้มีคนหนึ่งพี่
โอเคโอเค
พี่ตรงนี้มีพี่ตรงนี้ พี่แชมป์เนี่ยนี่เขานั่งอยู่ตรงเนี้ยพี่นี่ก็ นี่เรารั้วนอกมีอีกพี่ นี่รั้วนอกมีอีกพี่รั้วนอก
ไอ้เคียไม่ได้เปิดแกมมาด้วย ผมเมื่อตึ๊บเลยไม่ได้เปิดแกมมา
เฮ้ยเอาไหนเปล่าแชมป์ผมโยนให้
โอ้โหเกรงใจ
เฮ้ยให้จริงให้จริงห้ามยิงแล้วเดินเอาไหนให้จริง ผมจะไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นคนดีไม่ได้เลยเสียใจไหม อยากเป็นคนดีบ้างอ่ะ
ต้องตายครับต้องตาย
จ้ะเมื่อกี้ยาหมดก็ปล่อยให้ผีตีแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ ผมยังไม่รู้ตัวนะนี่ว่าผมตายเนี่ย นี่ผมยังไม่ไปเกิดเลยต้องรอของอยู่เดี๋ยวแล้วเนี่ยรอให้พี่แชมป์ให้ของผมก่อน
ให้กระดอเลยของไม่ได้
อ่ะ ให้ซีแม็กเก็บดิ
โอ้พี่เดี๋ยวรอผมไปเดพี่นี่ผมถึงจะไปเกิดได้พี่
มึงคุยกับลูกเทพอยู่
ลูกเทพเป็นพ่อกูแล้ว
กูยิงลูกเทพตายปะ
ไม่ตาย แป๊บนึง
แล้วโมโมเกะไปไหน
พับจอปรับแกมเปิดแกมมาก่อน
โมโมเกะไปไหน
มันอยู่แถวห้องน้ำมาแหละ
นี่ไงยิงไอเซนแล้ว
นี่ไง
ฮัลโหลนี่โดของเพื่อนเดี๋ยวผมบอกนะครับฮัลโหล A M A P อินเดียวครับ
พร้อมแล้ว
นี่เขาดูของเพื่อนนะครับ
ไอ้เหี้ยเดินของเพื่อนก็บอกไอ้สัส
A M P อินเดียวเขาดูของเพื่อนนะครับนี่ไม่ทำงานนะครับ
NPD อยู่ไหนวะ
ว่าแล้วโมโมเกะแม่งคิวแซดไอ้สัส
ช่วยหน่อยดิ
มันมีอีกมุมห้องน้ำตรงนี้ดักอยู่อ่ะ
เหรอเฮ้ยวิ่ง
ใช่
เอาลูกเทพ
ลูกเทพ
อยู่ไหน
เอาห้องน้ำ
เฮ้ยเพื่อนออกมาเพื่อนโดนยิงอ๋อ what the fuck เสียชีวิต
ว้าวอยู่หน้ากู
แล้วพี่แชมป์เดี๋ยวผมไปตามให้
เอาว้าวตาย
ศพกู
ตึกส้มมีตัวหนึ่งนะ
ถังขยะเฟิร์สซีโร่ถังขยะ ยังมีบังเกอร์ทิ้งอยู่
โมโมเกะดันมากูแล้ว
ดูดของอยู่ เอาดิ
ตาย
ห้องน้ำ
ห้องน้ำตัวหนึ่งห้องน้ำตัวหนึ่ง
สอง
สอง
ต้นไม้ใหญ่ด้วย
ขอจะแต่งแม็กก่อนแม็กหมด
เด้ง
เหลือ74นัด ห้องน้ำตรงมุมมีปะวะ
ไม่มีแล้ว
แล้วมันไปไหนอ่ะ
อยู่ตรงต้นไม้แล้วออกมาแล้วโมโมเกะมาดักกูต้นไม้ใหญ่หลังห้องน้ำส่วนตรงต้นไม้ห้องน้ำก็มีตัวหนึ่ง
พี่แชมป์ระวังนะพี่
มันจะปีนว่ะ
เฮ้ยพี่แชมป์ตรงนี่ตรงนี่นี่ข้างนอกซองหลีมีคนนึงพี่แชมป์
ไอ้เหี้ย
หัวร้อนอยู่ไอ้สัส
กดมันพี่แชมป์กดมัน
ยิงมันยิงมันนี่ ตาย
โอ้ยลูก โย
มาโมเกะหน่อย
แชมป์พี่แชมป์ผมว่าของรับไปดีกว่าพี่
กูเหลือ32นัดอ่ะ
เวลาพี่อิ่มพี่ก็อย่าลืมนะผม
ตายตายแล้วตายแล้ว
แชมป์เก็บของพี่แชมป์
แหลมเลยแหลมแหลมแหลม ไอ้เหี้ยลูกเทพไอ้สัส
พี่นี่พี่ก็อย่าลืมให้ผมเลยนะ
ให้ห้องน้ำมา
เอาล่วงล่วง อีกาล่วงว่ะอามีอามีกระพือเดจิโกเดจิดาโบ
ไอ้สัส ลูกเทพไอ้เหี้ย
เดโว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 
เดโวดึงพวก
พี่แชมป์พี่แชมป์เดี๋ยวผมให้ผมมาเก็บของด้วยได้ไหมพี่ผมว่าพี่คงเก็บไม่หมดหรอกพี่
พูดอย่างนั้นโอ้เขาใจดี
พี่ เอาพี่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงที่รักนะครับ
ไอ้แชมป์
นะ
อิ่มมาตรงนั้นอ่ะ
อิ่มเด
กูเก็บศพโมโมเกะแล้วไปเลยปะ
พี่แชมป์ไม่เก็บเป็นเด็กเขียวครับ
มาดิมาดิ
พี่แชมป์เนี่ยให้เพื่อนผมมาช่วยเก็บของได้ไหมอ่ะ
ไม่ดีเลยแชมป์
พี่แชมป์
มาเก็บเลยมาเก็บเลย
จริงป่ะพี่ พี่แชมป์รับตี้ด้วยพี่พี่แชมป์รับตี้หน่อยพี่
มีตู้ไอ้สัตว์อย่ามายิงเล่น
โอเคเล่น VS
ใช่เหรอ กูอิ่มแล้วอ่ะ กูไปได้วะ
ดิเลยดิเลยดิเลย
ไปแล้ว
หัวร้อน โอ้เก็บหัวร้อน
ไปแล้ว
ลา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 